สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านตัวนี้กันนะ เวอร์เนียความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร มาดู สวัสดีค่ะ วันนี้มีเวอร์เนียสเกลสองตัวนะคะ ดูจากหน้าตาแล้ว เหมือนกันเลยนะคะ แต่ก็ มี ข้อเหมือนแล้วก็ข้อแตกต่างกันบางอย่าง มาดูใกล้ๆนะคะ เวอร์เนียทั้งสองตัวนี้นะคะ สามารถวัด ขนาดได้ทั้ง หน่วยนิ้วแล้วก็หน่วยมิลลิเมตรนะคะ แถบด้านบนจะเป็นนิ้ว แถบด้านล่างจะเป็นมิลลิเมตรค่ะ เหมือนกันทั้งสองตัว แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือ ค่าความละเอียดในการอ่านค่า จะไม่เท่ากันนะคะ ตัวข้างบนเนี่ยอ่านได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะคะ ส่วนตัวข้างล่าง ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรนะคะ เดี๋ยวจะ สอนวิธีการอ่าน ตัว ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก่อนนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดูยังไงอะคะ ก็ อธิบายตัว ตัวเลขก่อนว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มาจากไหนนะคะ ให้ดูแถบตัวเลขข้างบนนะคะ ข้างบน มีเลข ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงสุดท้ายตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ ก็คือตัวนี้ วัดขนาดได้ความยาวสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ ตัวเลข สิบ ก็คือ สิบ มิล จะมีขีดย่อย ระหว่าง ศูนย์ ถึง สิบ เนี่ย คือ สิบ ช่อง สิบ ช่องความหมายก็คือ หนึ่ง ช่องเล็ก ก็คือ หนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งสเกลเวอร์เนียข้างล่างเนี่ย เป็นการขยาย หนึ่ง ช่องเล็ก หรือ หนึ่ง มิลนะคะ ออกมาเป็น ศูนย์ ถึง สิบ ตรงนี้ แล้วก็ยังมีช่องย่อยแบ่งครึ่งไปอีก เพราะฉะนั้น หนึ่ง ช่องย่อยของเวอร์เนียสเกลเนี่ย ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ไม่งงนะคะ ทีนี้เราจะมา อ่านค่ากันนะคะ เริ่มจากอ่านค่า เป็นหน่วยมิลลิเมตรก่อนนะคะ ให้ดูแถบด้านล่างค่ะ สมมติว่าเราวัดระยะออกมา ได้เท่านี้นะคะ ล็อกค่าไว้ อ่ะ มาดูตัวเลขกัน ค่าแรกให้ดูที่เมนสเกลนะคะ ดูจาก เลขศูนย์ค่ะ ว่า เลยเมนสเกลมากี่ขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เลยมาสามขีดยังไม่ถึงขีดที่สี่นะคะ ก็แสดงว่า ระยะอยู่ที่สามมิลกว่าๆ อาจจะเขียนใส่ กระดาษไว้ก่อนนะคะ เลขสาม ไอ้สามกว่าๆนี้เท่าไหร่ เราก็ต้องมาดู ที่ตัวเวอร์เนียสเกล ดูยังไงคะ ก็ดูว่าขีดไหนที่ ขีดตรงกันทั้งบนและล่าง ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดก็ไม่ตรงแล้ว ก็จะเป็นขีดที่เจ็ดนะคะ ที่เส้นบนล่างตรงกัน ซึ่งที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ หนึ่งช่อง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะคะ สองช่องก็ ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ศูนย์จุดสอง มิล ศูนย์จุดสาม มิล ไล่มาเรื่อยๆ ขีดที่เจ็ดก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด มิล เพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้นะคะ ระยะเนี้ยก็คือ สามจุดเจ็ดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ อย่างที่บอกว่าความละเอียดมันอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะคะ ค่าที่อ่านได้ก็จะ ลงท้ายตัวทศนิยมเป็น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สามจุดศูนย์ศูนย์ สามจุดศูนย์ห้า สามจุดหนึ่งศูนย์ สามจุดหนึ่งห้า ไล่ไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านค่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัดระยะออกมา อย่างนี้นะคะ ล็อกค่าไว้ ดูที่เมนสเกลค่ะ ว่าเลขศูนย์ด้านหน้านี้ ตรงกับเลขอะไรไหม อันนี้คือ สิบ มิลนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง แต่ยังไม่ถึง สิบสาม นะคะ ก็แสดงว่า ระยะอยู่ที่ สิบสอง กว่าๆค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ไล่ดูแถบ ที่เวอร์เนียสเกลข้างล่างว่า ขีดไหน ที่ขีดบนและขีดล่างตรงกันนะคะ ยังไม่ตรงนะคะ ใกล้เคียงละ ดูแล้วนะคะ จะเป็น เลขหกค่ะที่ตรง ทั้งบนและล่าง ก็แสดงว่า ตัวทศนิยมเนี่ย ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหก มิล เมื่อกี้เมนสเกล สิบสอง สิบสอง กว่าๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อ่านตัวเลขรวมกันเป็น สิบสองจุดหกศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ อีกสักครั้งนะคะ ดูที่เมนสเกลค่ะ เลขศูนย์ข้างหน้า เลย ระยะ หก มิลมานะคะ ก็จะได้ หก มิลกว่าๆ แล้วก็มาดู เวอร์เนียสเกลค่ะ ว่าขีดบนขีดล่างระยะไหนที่ตรงกัน ยังไม่ตรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นขีดนี้ค่ะ ห้าครึ่ง ห้าครึ่งคำนวณยังไงก็ หนึ่งช่องเล็กคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะคะ นี่คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ถ้าเป็นช่องนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าห้า มิลลิเมตรค่ะ รวมกันกับตัวเมนสเกลที่ได้ หก กว่าๆ ก็จะเป็นระยะนี้คือ หกจุดห้าห้า มิลลิเมตรค่ะ พอจะเข้าใจนะคะ จบแล้วค่ะ ง่ายไหมอ่ะ ง่ายเนาะ แต่ครั้งหน้านะคะ มาอ่าน ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรกัน ไม่รู้ยากหรือง่ายกว่ากัน ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ